ฮัลโหลสวัสดีจ้า มาเจอกันอีกแล้ว แต่วันนี้จะมาทางช่องทางนี้ อาจารย์จะมา ในเรื่องของการเปิดตัว เปิดค่าการมองเห็น แล้วก็เขาเรียกอะไร ยืนยันตัวตน ก็เป็นการยืนยันตัวตนที่อาจารย์ได้ มีอาชีพนี้ แล้วก็ เขาเรียกอะไรอ่ะ มาบอกว่าอาจารย์เป็นมายังไงประมาณนี้นะ เขาก็ให้อาจารย์ได้เข้ามายืนยันตัวตนเนี้ย อาจารย์ชื่อธานัท โชคนพกรกุล ชื่อธานัทโชคนพกรกุล แล้วก็มีอาชีพก็คือเป็น นักพยากรณ์เป็นหมอดูเป็นหลักเลย เป็นนักพยากรณ์ ของทาง โหรนะเอาเป็นว่าอาจารย์เนี่ยร่ำเรียน ศึกษา ในศาสตร์ของการเป็น พวกโหราศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยอาจารย์ก็จะศึกษามาจากสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ แล้วอาจารย์ก็จะมีอาจารย์ของอาจารย์เองเนี่ยอาจารย์ได้ร่ำเรียนมากับอาจารย์ธนกรสินเกษม ท่านจะเป็นนายกสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์เนี่ยมาตั้งแต่ที่อาจารย์เรียนมาเนี่ยก็จะเป็น10 กว่าปีละ20 กว่าประมาณ20 ปีประมาณนี้ละมั้ง อาจารย์ก็เรียนมากับท่านแล้วก็ เป็นการศรัทธาท่าน ศรัทธาในตัวอาจารย์ท่านก่อนนั่นแหละแล้วก็อาจารย์ก็ได้มาเรียน กับ สอนมาพร้อมๆกันนะ กับอาจารย์ศิวนาถฤชุพันธ์ซึ่งท่านก็เป็นนายกสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในขณะนี้ จ้ะก็จะเป็นอะไรที่ อาจารย์ก็ได้ร่ำเรียนมา จากสมาคมโหรเนี่ยน่าจะประมาณสัก นั่นแหละ20 ปีได้อะ จะเป็นศาสตร์ที่อาจารย์เรียนมาเนี่ยจะเป็นศาสตร์ คัมภีร์มหาสัตตเลข <laughs> ต้องคิดหน่อยต้องนึกก่อนนะ ก็คัมภีร์มหาสัตตเลขเนี้ย จริงๆอาจารย์น่ะตั้งใจมาเรียนในวิชาไพ่ยิปซีกับท่านก่อนแต่ว่าเป็นการเหมือนแกบังคับอ่ะให้อาจารย์ ได้มา เรียนในศาสตร์คัมภีร์มหาสัตตเลขนี้เพราะว่า อาจารย์ท่านบอกว่าการสอนของท่านไพ่ยิปซีเนี่ยท่านก็จะให้ตั้งดวงหรือแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ ตั้งเรือนน่ะตั้งเรือนในการทำนายเนี่ยจะเหมือนกับคัมภีร์มหาสัตตเลขท่านก็เลยให้อาจารย์เรียนในศาสตร์คัมภีร์มหาสัตตเลขก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยเรียนไพ่ยิปซีอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์ก็เลยต้องเรียนไงแล้วพออาจารย์ได้เรียนมาเนี่ยอาจารย์ก็ทึ่งในศาสตร์คัมภีร์มหาสัตตเลขมากก็คือเอาเป็นว่าเขา เป็นศาสตร์ที่อาจารย์คิดว่าแม่นแม่นสำหรับอาจารย์นะก็คือได้ ได้พิสูจน์มาเป็นเวลานานเลยเนี่ยก็คือพิสูจน์ว่า จากที่อาจารย์ได้เคยทำนายลูกค้า ทำนายลูกค้าทำนาย ลูกศิษย์ต่างๆไปเนี่ยมันก็ตรงอะนะประมาณว่าแม่นมันแม่นมากๆอะวิชาเนี้ยนะท่านก็ แนะนำให้อาจารย์เรียนก็เลยทำให้อาจารย์อะ ได้วิชานี้มาโดยที่ตอนแรกไม่ได้ตั้งใจ เราจะบอกว่าเขามีเรียกอีกชื่อหนึ่งคือคัมภีร์ตาทิพย์ คัมภีร์มหาสัตตเลขคัมภีร์ตาทิพย์ เป็นวิชาเดียวกันแล้วก็อาจารย์ธนกรสินเกษมท่านรวบรวมจากที่อื่นจากของอาจารย์ท่านอื่นๆที่เป็นระดับอาจารย์ของท่านอีกทีนึงนะเอามารวมไว้ในเป็นศาสตร์คัมภีร์มหาสัตตเลขของอาจารย์ธนกรสินเกษมเอง ก็จะเป็นอะไรที่พิเศษนะ พิเศษที่แบบว่าเป็นต้นตำรับอาจารย์ธนกรสินเกษมเนี่ยท่านจะเป็นต้นตำรับของวิชาคัมภีร์มหาสัตตเลขนี้นะ แล้วก็อาจารย์ก็ได้เรียนไพ่ยิปซีกับท่าน และอาจารย์ก็เรียนศาสตร์ พิธีกรรมโบราณของไทยด้วย พิธีกรรมโบราณเนี่ยจะเป็นศาสตร์ที่ เวลาไปทำพิธีให้ลูกค้าอาจารย์ต้องเป็นเจ้าพิธีเองในการตั้งศาลถอนศาล ในการที่อาจารย์จะต้องอะไรอะพวกขึ้นบ้านใหม่ เสาเอกอะไรอย่างเงี้ยนะ อาจารย์ก็จะมีเนี่ยแหละมีพิธีกรรมโบราณเนี่ยที่ได้ร่ำเรียนมา โอเค ก็เอาเป็นว่า แล้วก็มีอีกวิชาหนึ่งอาจารย์ก็จะมีวิชา อักขระเลขยันต์ อักขระเลขยันต์ พระคาถาต่างๆอาจารย์ก็เรียนวิชานั้นด้วยก็คืออาจารย์ก็จะเขียนยันต์ ทำวัตถุมงคลเพื่อเสริมกำลังใจให้กับลูกค้า แล้วก็จะมีพวก ลงหน้าทองอะไรก็ตามเป็นกำลังใจแหละนะ มันก็จะเป็นศาสตร์ของทางโหรทางไทยโบราณอะไรประมาณนี้นะอาจารย์ก็ได้ร่ำเรียนมาก็จะทำแบบนั้นให้ลูกค้าด้วยเวลาแบบให้ลูกค้าให้ลูกศิษย์ได้มีกำลังใจมากขึ้น แล้วก็อาจารย์ก็จะ ทำงานในเรื่องของการทำงานของอาจารย์เนี่ยเป็นหลักๆเลยอาจารย์จะเป็นนักพยากรณ์ของบริษัทสามารถคอร์ปอเรชั่นอาจารย์ได้เข้าไปร่วมงานกับเขานะเขาก็จะมีแอป ที่ ชื่อว่าแอป Holo World จะใช้อินเทอร์เน็ตในการ เขาเรียกอะไรอ่ะจะใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ต ก็คือ จะแพร่ กระจายแพร่หลายไปทั่วโลกก็คือเอาเป็นว่าเขาก็โฆษณาทั่วโลกอะแหละก็คือแอปเนี้ย อาจารย์จะนั่งทำนายแล้วก็จะมีลูกค้าที่จากต่างประเทศอะไรพวกนี้โทรเข้ามาไม่ว่าจะเป็น ประเทศที่อาจารย์ทำนายบ่อยๆนะก็จะเป็นออสเตรเลีย เกาหลี ไต้หวัน แล้วก็มีสิงคโปร์ เยอรมันอะไรอย่างเงี้ยนะอย่างเงี้ยอาจารย์ก็จะได้ลูกค้าประมาณช่วงกลางคืน ช่วงกลางคืนเนี่ยก็จะเป็นลูกค้าต่างประเทศโทรเข้ามา <coughs> อาจารย์ก็จะได้นั่งทำนายให้แบบเนี้ยแล้วก็ มีอีกอย่างหนึ่งของบริษัทสามารถเขาก็จะเป็นระบบ1900อันนี้ลูกค้าจะต้องโทรเข้าไปใน เขาเรียกเป็นระบบโทรศัพท์อ่ะก็ต้องโทรเข้าไปในเบอร์02ของเขาจะมีเบอร์ว่า1900เนี่ยจะต้องโทรเข้าเบอร์อะไรก็จะนำด้วย02นั่นแหละ แต่สองอย่างเนี้ยใครที่จะเข้ามาเจออาจารย์เนี่ยก็ จะต้องบอกรหัสอาจารย์ต้องเลือกรหัสอาจารย์ในนั้นก็คือรหัสอาจารย์จะชื่ออาจารย์ธานัทพยากรณ์รหัส739จะทั้งสองช่องทางนั้นเลยทั้งสองอย่างของบริษัทสามารถเนี่ยก็เลือกอาจารย์ ที่เป็นอาจารย์ธานัทพยากรณ์เนี่ยในรหัส739อาจารย์ก็จะนั่ง เขาเรียกอะไรนั่งออนไลน์เนี่ยก็คืออาจารย์ จะเป็นในเรื่องของ การดูดวงสด24ชั่วโมงเลยนะตรงนี้เหมือนเซเว่นเลย24ชั่วโมงก็อาจารย์จะมีเวลานั่งที่เป็นส่วนใหญ่เลยของอาจารย์ก็จะเป็นช่วงบ่ายเย็นที่มันหมดภารกิจในชีวิตประจำวันแล้วนะอาจารย์ก็จะนั่ง แล้วก็ช่วงกลางคืนจนถึงเช้าเนี่ยอาจารย์ก็จะออนสายเป็นปกติของอาจารย์เลย จะเจอกันในนั้นได้ตามปกติเลยแต่ว่าถ้าช่วงที่มันช่วงเช้าช่วงสายๆหรืออะไรเงี้ยอาจารย์ก็จะมี ภารกิจเป็นการส่วนตัวที่จะต้องทำอย่างอื่นก็จะไม่ได้นั่งอันนี้ก็บอกเป็นคร่าวๆไว้นะ แล้วก็อาจารย์เนี่ยจะบอกว่าให้มาเจออาจารย์เนี่ยตามช่องทางต่างๆอีกหลายๆช่องทางนะช่องทางที่1ก็คือใน YouTube เนี่ย YouTube ช่องนี้เลยถ้าจะมาในเรื่องของหมอดูเนี่ยก็คือมาเจออาจารย์ใน YouTube ชื่อธานัทโชคนพกรกุลเป็นภาษาไทยช่องอาจารย์ก็จะชื่อนี้นะแล้วก็มาทาง Facebook อาจารย์ก็ถ้าเป็น Facebook ส่วนตัวจะชื่อธานัทโชคนพกรกุล แต่ถ้าเป็นเพจอาจารย์ก็จะมีเพจใน Facebook อีก เพจเนี่ยจะชื่อว่าเพจธานัทพยากรณ์ แล้วก็ในอินสตาแกรมเนี่ยจะชื่อธานัทโชคนพกรกุลแต่เป็นภาษาอังกฤษ จ้ะแล้วก็มีใน TikTok อาจารย์ก็เล่น TikTok กับเขาเหมือนกันก็คือเอาเป็นว่า ใน TikTok อาจารย์ก็จะชื่ออาจารย์หนึ่งธานัทพยากรณ์ แต่หลายๆช่องทางเนี้ยอาจารย์จะลงแบบว่าไม่ใช่เป็นหมอดูไม่ใช่เป็นนักพยากรณ์ซะแบบ ล้วนๆน่ะไม่ใช่อย่างนั้นนะอาจารย์ก็จะลงหลายๆอย่าง ลงชีวิตประจำวันลงอะไรไปอะแบบสเปะสปะนะมันก็เป็นชีวิตส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าใครจะมาเจออาจารย์ที่เป็นนักพยากรณ์เต็มตัว เป็นเรื่องของการพยากรณ์ จะอยู่ในช่อง YouTube อาจารย์ก็จะมาพบเจอลูกค้าลูกดวงหรืออะไรเงี้ยอย่างเจอใครที่มาเจออาจารย์ในเรื่องของหมอดูก็มาในนี้ละกันในช่อง YouTube นะ โอเค แล้วเดี๋ยวมาเจอกันในนี้นะ มาติดตามอาจารย์ ช่วยติดตามอาจารย์กันเยอะๆ เพราะว่าอาจารย์ก็เพิ่งจะเริ่มที่จะมาใน YouTube เนี่ย แต่อย่างอื่นอะเริ่มมานานแล้ว แต่ว่าใน YouTube เนี่ยเพิ่งจะเริ่มก็ขอให้ช่วยติดตามอาจารย์กันหน่อยนะ เยอะๆเลย อาจารย์จะได้มีช่องทางในการไลฟ์สด ก็อยากที่จะไลฟ์สดแล้วก็จะได้มาคุยกับทุกๆท่านในนี้ โอเค บ๊ายบาย